เอาเลยเอาเลย เอ้ยเดี๋ยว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 
วางก่อน
อ้าวโอ้โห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 
เอากันเอากัน โอ้ โห น้ำหวานบ่
เฮ้ย บาตา สิได้กินบ่ได้ เรียนซ่าอยู่ จังได๋ไหม
มันตัว
เอาเลยเอาเลย เอ้ยเดี๋ยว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 
วางก่อน
โอ้ยบ่มี
โอ้ยบ่มีใครมันเพิ่งเฮ็ด
อู้อู้อู้
โอ้ย แต่นี่สนนะวะ คนก็สิสนคำมันเหรอ
เอาซุปมาเลยบ่
เออ มึงเอาด้ามเข้าไปก่อน
เอาด้ามมาเลย เอาอันนี้เสียบเข้าไปเลย
เออ
เออ มันคือบ่เข้าวะ
มึงก็บ่รอด
เออ โอ้ มันก็ยังไม่มี
มันสิเข้าวะ
เฮ้ย จาน จาน
โอ้ หลาย หลาย
โอ้ เสื้อ เสื้อ ถอยเสื้อ
โอเค โอเค
เฮ้ย ยังคือบ่ตบวะ ตบ ตบใหม่ไหมจาน เออ ให้เขาตบก่อน ให้เขาตบ พี่ พี่ เดี๋ยวมาทางนี้ มาทางนี้จาน มาทางพี่ มาทางพี่
ชื่อเหรอ ต้องเป็นยังไงครับ
พี่จาน เตรียมใบเยื่อของข้าพี่
มันเขาว่าได้อยู่ มันสิขวบเบิด
เอา
กูหนาคนต้นเลยวะ
ไอ้ไป หนาเลย
ยังไม่ลองเลย ไม่ถึงเหยียบ
โอ้ย ยังกัน
มีบ่
มีแต่แมว
เอาแม่ กูเอาแม่
โอ้ย บ่สิได้
เดี๋ยว จริง
มันมีบ่นี่ มันมี มันมี
น้ำพื้นยังมีเนาะ เดี๋ยว เจ้าคนนะ
ฟาดเลย ฟาดเลย
ฟาด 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 อันนี้มันนี่
เร็วเร็ว มึงจับกูตัวเนี่ย มึงจับ มึงจับ มึงจับกู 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 มึงจับกู
ใช่จ้ะ
จับกูซะเด็ก
เดี๋ยว เดี๋ยว
จับไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาเลยป่ะ
เฮ้ย
อ้าวตัว
โอ้โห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 
เอากันเอากัน
โอ้ โห ว่างนี่ไรดิ
โอ้ทางนี้บาดกินหอยแล้ว
อู้แสบกินไหม เย็นจัง โอ้โห แดงแดงขึ้นเลยแดงขึ้น
ที่ไรเหรอวะ
ได้หลายอยู่ดิวงหนึ่งนี่ วงหนึ่งได้หลายอยู่
ได้ไรแม่เหรอ
เยอะอยู่วะ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
ลงเลย มันหลียังด่าอยู่
แย่งแย่งเชื่อเชื่อ สวัสดีครับริมหนอง Channel ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับ ภาพไข่มดแดงแล้วมาย่ำไข่มดแดงครับ เราเชฟวันโทเฮ็ดครับวันนี้
รายการเลย
เชฟวันโท
ชิม
เพลงอะไร
เกม
ชิมเสย
สอดเดียวสดอย่างเดียว
เสร็จเรียบร้อยครับผม ยำไข่มดแดง เดี๋ยวมากินกันเลยครับผม กับข้าวเหนียวห่อนๆครับ
คำบูครับคำบู
คำโอกครับ
คำเรียก
บังซังล่าครับนี่กันไปวะ
เขาได้บ้าง โอ้โห
ชอบครับ
งำ
โอ้เดี๋ยว เกิน
แซ่บ ง่ายเองครับ ได้ไปเกิน
ไปใจนี่ โอเคหน้าตาแซ่บ
อื้อหือ ปุ๊บปุ๊
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเมนูต่อไปจะเป็นเมนูอิหยังครับเราติดตาม EP หน้าครับผมสวัสดีครับ